ค่ะวิธีกำจัดกลิ่นแบบอาหรับ เนี่ยค่ะเราใช้ตัวนี้ ค่ะ อันนี้ก็เป็นถ่านเนาะหลังจากที่เราทำอาหารเสร็จเรียบร้อยเนาะ มาเผาถ่านก่อนค่ะ เราจะไปเขาเรียกอะไรอะ ดับกลิ่นอะดับกลิ่นอาหารที่เราทำเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราถ่านแดงก่อนเนาะ พอถ่านของเราแดง เราก็ตักขึ้นมาใส่เข้าไปในที่ใส่ดับพูนเนี่ยค่ะ อันนี้คือวิธีการกำจัดกลิ่นแบบธรรมชาติเนาะ เราจะใช้แบบตัวนี้คือเป็นกำยาน ไม้หอมเป็นไม้กฤษณาจ้ะเขาก็จะใส่แบบน้ำมันไม้กฤษณานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอาหรับชอบจะแบบนี้ กลิ่นเขาก็จะหอมหอมควันเขาจะขึ้นพวยพุ่งขึ้นมาแบบนี้ ปิดฝาจ้ะ นี่ ค่ะ ประมาณนี้เนาะเราก็ใส่ไว้ ใน kitchen นะจ๊ะ นี่ กำจัดกลิ่นจ้ะ ปล่อยไว้เนาะ โอเค ค่ะ ประมาณนี้ค่ะกำจัดกลิ่นแบบ อาหรับ อันนี้สามารถเราไปใส่เสื้อผ้าใส่อะไรก็ได้นะคะ แบบเหมือนหอมดีค่ะ ติดทนนานอะไรแบบเนี้ยเนาะ โอเคเนาะ